ข่าวใหญ่การเมืองวันนี้นายกรัฐมนตรียอมรับ ตั้งวิษณุเครืองาม เป็นที่ปรึกษาสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรี ก็เรียกว่าเป็นข่าวที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ตัวนายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านผู้ชมก็ออกมายอมรับว่าก่อนหน้านี้ในช่วงวันหยุดเนี่ยได้ เดินทางไปพบอาจารย์วิษณุที่บ้านพักแต่ว่าไม่ได้มีการเปิดเผยรายละเอียดของการเข้าพบและก็การหารือซึ่งนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าขอให้เป็นเรื่องส่วนตัวระหว่างตัวท่านกับตัว อดีตรองนายกแต่ว่าล่าสุดเนี่ยท่านผู้ชมเป็นที่แน่ชัดแล้วตัวนายกบอกว่าได้มีการเสนอ แต่งตั้งอาจารย์วิษณุเนี่ยเพื่อมาช่วย ทำงานในทำเนียบรัฐบาลส่วนจะเป็นตำแหน่งใดนั้นนะก็รอติดตามแต่เบื้องต้นที่มีการคาดการณ์กันก็คือว่าน่าจะเป็นที่ปรึกษาสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีซึ่งเดิมอดีตเนี่ย ตัวอาจารย์วิษณุเนี่ยเคยเป็นเลขาครม.หลายยุคหลายสมัยท่านผู้ชมตั้งแต่ยุคคุณชวนคุณบรรหารคุณชวลิตแล้วก็คุณทักษิณหลังจากนั้นก็ถูกคุณทักษิณเนี่ย ชักชวนให้มาเล่นการเมืองท่านผู้ชมครับก็เรียกว่าตัวอาจารย์วิษณุเนี่ยก็ถือว่าเป็นปรมาจารย์ด้านกฎหมายมหาชนกฎหมายรัฐธรรมนูญของประเทศไทยแล้วก็มีส่วนสำคัญในการเป็นรองนายกรัฐมนตรียุคบิ๊กตู่เป็นรองนายกรัฐมนตรียุค ของคุณทักษิณ แล้วก็เคยเป็นเรียกว่าที่ปรึกษากฎหมายเรียกว่าเป็นที่ยอมรับกันล่าสุดเนี่ยมีการคาดการณ์ว่าการตั้งอาจารย์วิษณุมาเนี่ยแม้นายกจะบอกว่าเป็นเรื่องของกฎหมายแต่ว่าใครๆก็รู้ว่าตอนนี้ตัวนายกเนี่ยมีคดีที่ศาลรัฐธรรมนูญก็แน่นอนว่าอาจารย์วิษณุน่าจะมาเป็นกุนซือในการช่วยแก้ข้อกล่าวหานายกรัฐมนตรีในชั้นของศาลรัฐธรรมนูญที่ถูก สี่สิบ สวเนี่ยยื่นเรื่อง ถอดถอนจากความเป็นรัฐมนตรีกรณีที่ตั้งคุณพิชิตเนี่ยชื่นบานขัดรัฐธรรมนูญก็ต้องมาดูว่าบทบาทของอาจารย์วิษณุหลังจากนี้เมื่อกลับมาช่วยงานคุณเศรษฐาเนี่ยจะเป็นอย่างไรและจะสามารถช่วยให้คุณเศรษฐาเนี่ยรอดพ้นจากคดีที่อยู่ในศาลรัฐธรรมนูญได้หรือไม่